ต่อเนื่องเลยค่ะ คว้าแชมป์ไปถึง 5 สมัย รักษาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวกับศึกเลือกตั้งอบจ.ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ บอกว่าครองแชมป์ 5 สมัยนั่นก็คือคุณกูเซ็งสามารถรักษาเก้าอี้ไว้ได้เป็นอีกหนึ่งสมัย แสดงความยินดีด้วยเราเดินทางลงใต้กันไปที่ใต้ตอนล่างนราธิวาสกันบ้างนะคะ บรรยากาศที่บ้านพักของนายกูเซ็งยาวอฮัสซัน ผู้สมัครหมายเลข1ว่าที่นายกอบจ.นราธิวาสมีบรรดาผู้สมัครสจ.นะคะ แล้วก็มิตรสหายครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็หลายภาคส่วนมาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่นายกอบจ.นราธิวาสนายกูเซ็งยาวอฮัสซันที่สามารถครองแชมป์เก้าอี้นายกอบจ.ไว้ได้อีกสมัย โดยนายกูเซ็งยาวอฮัสซันผู้สมัครหมายเลข1ได้คะแนนทั้งหมด 186,588 คะแนน ชนะผู้สมัครหมายเลข2นายอับดุลลักษ์ซะอิที่ได้คะแนน 177,085 คะแนน โดยมีคะแนนห่างกันอยู่ที่ 9,503 คะแนน ถือเป็นสนามการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดอีกที่หนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ
ค่ะโดยว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสก็ได้กล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวนราธิวาสที่ไว้วางใจให้ตนเองได้มีโอกาสในการพัฒนาจังหวัดนราธิวาสอีกครั้งแม้การเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีการแข่งขันสูงและสูสีเป็นอย่างมากแต่ชาวนราธิวาสยังคงไว้วางใจเลือกตนเองให้มาพัฒนาจังหวัดนราธิวาสได้อีกครั้งซึ่งครั้งนี้เป็นสมัยสุดท้ายในศึกการเมืองอบจ.นราธิวาสค่ะนายกูเซ็งค่ะกล่าวถึงสิ่งแรกที่จะทำคือการสานต่องานที่ได้ค้างไว้ให้สำเร็จทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาให้สำเร็จในวาระนี้พร้อมขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกตนเองและสัญญาว่าจะทำงานให้หนักเพื่อให้สมกับความคาดหวังของชาวนราธิวาสจึงอยากให้จังหวัดนราธิวาสดีขึ้นในทุกมิติค่ะ